ประมือต้อนรับชุดเชียร์ลีดเดอร์คณะการเวก
โขน วิจิตรนาฏศิลป์ไทย ศูนย์รวมของศิลปะหลากหลายแขนง ได้กลับฟื้นคืนมาอีกครั้ง ก็เพราะพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
หาอย่างน้อแบบนี้ ตอนแรกเห็นยักษ์แล้วตกใจตอนนี้สิหาอย่างน้อแบบนี้ ธีมนี้ของการเวกเป็นยักษ์นะคะ อัฒจันทร์เขาก็เด่นชัดมากเลยค่ะ Green Sand นะคะ
อุปกรณ์การแสดงเยอะมากเลยนะครับ
ระวังสะทึกทึกคุณตาด้วยค่ะ กำใส่มือไว้ระวังนะคะ โอ้ยอยากเสียแม่นี่บนอ
แล้วเด็ก
โหแล้วว่าหาอีหยังวะเนี่ย โป๊ะ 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 ได้คณิตศาสตร์เกรดสี่ค่ะ ตีนหรือมือตีนหรือมือ
อลังการมากจริงๆนะคะ
เดขาเก้าสิบองศาคณิตศาสตร์มาล้วนๆเลยค่ะคณิตนะคะคุณกนกวันคะ สวัสดีค่ จ้าอยู่นี่จ้าสีเหลือง ใช่เลย เมื่อกี้เป็น intro เท่านั้นค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ
แค่ intro ก็อลังการมากแล้วนะคะ
โอ้ ย พร้อม พร้อม โอ้ยกินนกหวีดบาบนอ
สีเขียวเชียร์
โอ้ยใจหายใจความมาก
สวยงามมากเลย
ย่านแต่แนวอยู่บังบาไลอะนะที่เสียบตายเลยเนี่ย
ฉากเอาปิดฉากโฆษณาสักครู่
ยักษ์เขาน่ารักเนาะ กำลังหน้าขบเพาะค่ะ ไอ้ยังเนาะบัดนี้สิปีไปใส่บัดนี้ยังน้อย
โอ้บักสวด
เก็บสิลูกเก็บสิมันจะไปคุ้มเข้าเจ้า
ระลึกถึงครูบาอาจารย์ไว้
ไว้เรื่องขานั่น
ในโลกนี้คงมีพระองค์เพียงองค์เดียว และก็คงไม่มีพระราชาองค์ใด ที่ทุ่มเทเหนื่อยล้าทำเพื่อพวกเรามากมายโชคดีที่ ได้เกิดเป็นคนไทย จากกี่ครั้งที่สามารถทำให้ท่านรู้ได้ว่าพวกเราจงรักภักดีแค่ไหน จากกี่ครั้งที่สามารถเชิญท่านมาวางไว้ที่กลางใจ เพื่อรวมไทยทุกหัวใจ ให้เป็นดวงเดียว
สวดๆเลยค่ะระมัดระวังค่ะระมัดระวังโอ้
กองเชียร์ลีดเดอร์คณะคนใหม่ เท่าที่ชีวิตนี้จะสามารถทำได้ พวกข้าพุทธเจ้ากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะสีเขียว
โอ้ยเนาะ
มาแค่เสียงห้าหกเจ็ดแปดเลย
เอิ่นใส่กะหาหกเจ็ดแปดด้วยค่ะ จะก้าวเท้าซ้ายก็ห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปด
งวดนี้นะ เนี่ย
หาอย่างน้อบัดนี้ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเฮ็ดหยังน้อบัดนี้ เขามีสั่งกระตอบบ่นอนจังได มันมีไพ่หยาแน่ๆ ในขณะนี้เป็นการถ่ายทอดสดนะคะการแข่งขันนะคะเชียร์ลีดเดอร์ในการแข่งขันกีฬาภายใน ครั้งที่ ห้าสิบสาม โรงเรียนพนาศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สัญญานี้ ได้ฝากไว้ที่ สังคมออนไลน์นะคะหลังจากที่ท่านได้รับชมการแสดงต่อเบื้องหน้านี้แล้วนะคะสามารถติดตามชมได้นะย้อนหลังค่ะ ชื่อไวแวบ
แดน
YouTube
นาม
YouTube YouTube นะคะ
ได้มีเรื่อง เพราะป่าไทยกลายเป็นเรื่องศึกษา แสงงดงามตาติดภูมิปัญญา เลิศลือชาทั่วทั้งแผ่นดิน ใดให้ความอุ่นเท่ากับดินที่คุณใช้กำเนิดไม่มีดินพื้นใดดูมั่นคงเท่ากับดินที่ลงสำมโนครัวไม่มีดินพื้นใดให้คุณรักเท่ากับดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่ไม่มีดินพื้นใดมีความหมายเท่าแผ่นดินสุดท้ายของเผ่าพันธุ์
ฝ่ายฝ่ายเทคนิคคุมเสียงนะคะ ช่วยดูแลเรื่องระดับเสียงด้วยนะคะ ตามที่กรรมการได้มอบหมายโจทย์นะคะ คณะราชพฤกษ์ที่แข่งขันเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อกี้ถ่ายรูปหรือยัง ให้มาตั้งแถวเป็นถ่ายรูปที่ระลึกด้วยนะคะ ในชุดการแสดงทุกชุดเมื่อสิ้นสุดแล้วนักแสดงให้มายืนต่อเบื้องหน้านะคะ แล้วก็ขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกพร้อมกับอ c เซสซอรี่ทุกอย่างที่หนูมีนะคะ หนึ่งปีหนึ่งครั้งหนึ่งหนหนึ่งภาพค่ะ กรรมการกรรมการตีครั้งที่สองค่ะ ให้ระดับความดังของเพลงค่ะ ก็ขออภัยแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะ เนื่องจากว่า ในห่วงที่เราได้ รับประสบมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมนะคะ ดังนั้นในส่วนของการแสดงทุกๆอย่างค่ะ เราพยายามจะดูแลค่ะ เพราะนั้นก็ขอให้ดูแลระดับเสียง เพลงของคณะการแสดงด้วยนะคะ อย่างเสียงระดับนี้ถือว่าดังนะคะ ให้ลดลงค่ะ ค่ะ จริงๆค่ะ ไม่ค่ะจริงๆจริงๆ ท่านี้เหมาะสำหรับนะคะ ผู้ที่ลดต้นขานะคะ ครูปูนี่คงต้องลดพุงก่อนก่อนจะไปเล่นท่านี้นะคะ และคงจะต้องหาเทรนเนอร์ที่ฝีมือดียกน้ำหนักครูปูได้นะคะ
นักกล้ามครับ
ผู้งามๆใส่กระโปรงเขียวๆนะคะ นักเรียนนะคะบริเวณนางงามจักรวาลนะคะ มาแต่นี่ละค่ะรีบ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 นี่ค่ะ
แสดงเสร็จจะได้เก็บด้วยครับ
ถ้าเสร็จแล้วดูดฝุ่นให้หมดนะคะ อ่าเหยียบเข้าไปค่ะ เราเป็น ลูกทีมนะโอ้ยหมอได้หมอได้ค่ะ หมอได้หมอได้ เสร็จจากการแสดงนะคะคงได้ไปนวดบาร์กันนะคะ พนาศึกษาก็เพิ่งเก็บเกี่ยวไปนะคะผลผลิตปีนี้ไม่ดีเท่าที่ควรเนื่องจากว่าน้ำท่าท่วมหมดเลยนะคะแม้จะทำนาแค่สามตาน้อยๆนะคะ แต่ว่าระดับน้ำ พื้นที่นะคะทำให้ผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอได้ ได้ลิ้มรสรสชาติของข้าวหอมมะลินะคะ ของชาวอำนาจเจริญค่ะ
เอกยิ้มนะเอก นี่สีคิวพ่อ
สวัสดีค่ะ ค้างไว้ค้างไว้ ถ่ายภาพเรียนเชิญท่านประธานที่เก้าอี้ด้านหน้านะคะถ่ายภาพค่ะ เชิญท่านค่ะ
สำหรับรายชื่อลีดของคณะการเวกนะครับ ได้แก่นางสาววัฒนา